สวัสดีวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ข่าวแรกก็เกี่ยวกับเดินทะลุฟ้า V2 นะคะ ได้มาถึงทำเนียบเมื่อวานนะคะ โดยมีการต้อนรับอย่างงาม โดยการต้อนรับระบำเจ็ดตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็ได้มาวางกั้นต้อนรับอย่างดีนะคะ เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทำเหี้ยอะไรกันนักหนานะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าก็ยังใช้วิธีโง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนเดิมนะคะ เอาตามสบายใจนะคะ ซึ่งมีการปักหลักค้างคืนแล้วก็ทาง ผบ.ตร. รองนะ ก็ได้มาถึงที่ม็อบนะคะ ก็ได้ขอร้องให้ไม่มีการค้างคืน ขอร้องให้คนค้าคนขายนะคะ ตามท้องถนนเนี่ยให้กลับบ้านนะคะ จริงๆ อ่ะ ม็อบน่ะ เขาทำเพื่อเรียกร้องสิทธิ เรียกร้องบางอย่าง แล้วก็เป็นการช่วยให้ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนหลายคนเนี่ย ได้มีการมีงานทำในช่วงนั้น อาจจะขายของได้ แล้วก็สามารถมาทำงานวางสินค้าอะไรต่างๆ เนี่ย ก็สามารถช่วยเขาได้มีรายได้ ก็ดีเหมือนกันนะ จริงๆ สามารถที่จะจัดม็อบทุกวันได้เพื่อเป็นเหมือนกับว่าตลาดคนเดินอ่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการส่งเสริมการขายด้วยนะ เมื่อวานก็ยังมีทีท่าที่เป็นไปอย่างสงบนะคะ ว่ามีอาชีวะจับมือกับตำรวจคุมฝูงชนนะคะ ร่วมกันเก็บขยะพื้นที่ชุมชนนะคะ ภาพดีๆ แบบนี้ขนุนชอบนะ ชอบมาที่จะมาพูดนะ ชอบเอามาโชว์นะ ขนุนไม่รู้แหละว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ มันเป็นภาพที่ดีมาก ซึ่งขนุนเชื่อว่าตำรวจหลายคนที่มาทำงานในการคุมฝูงชนเนี่ย เขาก็มาเพื่อหน้าที่แล้วก็ถูกบังคับมานะคะ หลายคนเขาไม่ได้ต้องการให้มาทำร้ายร่างกายประชาชนนะคะ แต่ก็มีนะคะ ไอ้พวกเหี้ยๆ เนี่ย มันก็มีนะคะ แต่เป็นภาพที่อะไรที่น่ารักมากๆ นะคะ ก็ขอบคุณทั้งม็อบฝ่ายอาชีวะ แล้วก็ฝ่ายตำรวจควบคุมฝูงชนด้วยเช่นกันนะคะ ที่ช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ก็อยากให้ภาพนี้อยู่นานๆ เหมือนกันนะ โอเค ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะ รังสิมันต์นะคะ วิวาห์ เข้าวิวาห์เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเจ้าสาวชื่ออิวาน่า เจ้าสาวชาวอินโดนีเซียนะคะ โดยมีการชู 3 นิ้วเข้าเรือนหอ พร้อมแขกในงานพร้อมกันชู 3 นิ้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมากในงาน วันนี้ขนุนก็ขออวยพรให้รังสิมันต์กับน้องอิวาน่านะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่วมกันเป็นคนดีให้กับประชาชนนะคะ มีทายาทกันเร็วๆ แล้วก็เป็นทายาทที่มีคุณภาพรักกัน เป็นประชาธิปไตยนะคะ รักในเรื่องของเสรีภาพนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทั้งลูก ถ้ามีลูกด้วยกันก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวมทั้งคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ มาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะ หม่อนอาชีวะนะคะ น้องหม่อนนะคะ ขนมก็เป็น FC แกอยู่นะ ชวนประชาชนนะคะ จับมือต่อเรือสำเภาสู้เรือเหล็กของรัฐบาลนะคะ คือช่วงนี้สถานการณ์แล้วก็กระแสของม็อบราษฎรหรือม็อบการต่อสู้เกี่ยวกับเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยอาจจะดูซบเซาลงนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าประชาชนนะคะ ที่เขาเคยต่อสู้ร่วมกันมาเนี่ยเขาไม่ได้ต่อสู้แล้วนะคะ ปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถที่ออกไปต่อสู้ได้ ตั้งแต่เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องการงาน เรื่องสภาพอากาศด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้อนนะคะ ซึ่งหลายคนก็ไม่ทนกับอากาศร้อนที่ต้องออกไปข้างนอก แล้วก็หลายคนก็ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็เยอะนะคะ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ จากที่เคยอยู่ในเมืองก็ต้องย้ายออกไปอยู่ในสถานที่ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้นะคะ เลยทำให้ดูซบเซาไปนะคะ ก็อย่างว่านะคะ ว่ายิ่งทำให้ประชาชนยากจนเท่าไหร่ก็ทำให้พวกมันเนี่ยมีกำลังพลมากขึ้นเท่านั้น แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสักวันหนึ่งเมื่อประชาชนทนไม่ได้เขาก็ออกมาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้กระแสซบเซาก็มันก็หลายปัจจัยนะคะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็ยังคงสุขภาพแข็งแรง และขนมก็ยังเชื่อว่าทุกคนยังมีจิตใจแน่วแน่อยู่เหมือนเดิมนะคะ คือกระแสซบเซามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับไปรักนะคะ ไม่มีใครกลับไปแล้วค่ะ อาจจะดูแบบพักหน่อยอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ไปดูข่าวต่อไปกันจ้ะ ข่าวเนี้ยจริงๆ ข่าวมันไม่เยอะ แต่ข่าวเนี้ยขนมก็จะมาอ่านยาวๆ ให้ฟังเลยนะคะ เรื่องของวัคซีนทีเนี้ย วัคซีนที่มีปัญหา คำพูดของธนาธรตั้งแต่ต้นเรื่องนู่นเลยนะ จนทำให้ธนาธรถูกฟ้องคดี 112 เนื่องจากการพูดเกี่ยวกับผลประโยชน์ของวัคซีนเนี่ย เกี่ยวกับสถาบัน ทีเนี้ย แล้วธนาธรก็เอามาพูดอีกทีหนึ่งโดยการพูดที่คลับเฮาส์ โดยการได้รับได้ฟังจากอนุทินเนี่ยพูดโต้แย้งแล้วเขาก็ทนไม่ได้ว่าสิ่งที่อนุทินพูดเนี่ยมันโกหกนะคะ เดี๋ยวขนมจะมาอ่านยาวๆ นะ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนที่ธนาธรเนี่ยต้องงัดข้อมูลมาพูด และอีกอย่างฝ่ายรัฐบาลไม่สามารถจะมีข้อมูลที่มาโต้แย้งธนาธรได้ เรื่องนี้น่าอ่านให้ฟังและให้ทุกคนเอาไปพิจารณานะคะ มาอ่านกันเลยนะคะ ธนาธรงัดข้อมูลโต้อนุทินไม่สับสนไทม์ไลน์ตัวเอง ก็คงตั้งใจบิดเบือนประเด็นกรณีเหตุการณ์การถกเถียงในห้องสนทนาคลับเฮาส์ ห้องวัคซีนไทยควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งมีนายอนุทินนะคะ รองนายกรัฐมนตรีเนี่ย และก็รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเข้าร่วมตอบคำถามประชาชนในห้องดังกล่าว ซึ่งนายอนุทินได้ชี้แจงแผนการให้บริการวัคซีนซึ่งยังเป็นไปตามเป้า แกก็บอกนะ ช่วงหนึ่งธนาธรได้เข้ามาในห้องสนทนาและกล่าวว่านายอนุทินกำลังโกหกประชาชนและมีการนำเสนอข้อมูลตอบโต้กันนะคะ ล่าสุดนายธนาธรเนี่ยจึงรุ่งเรืองกิจนี่ประธานคณะกรรมการอดีตนะ สสพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ข้อความแสดงความเห็นระบุว่า ผมไม่แน่ใจว่าคุณอนุทินเนี่ยสับสนไทม์ไลน์ตัวเองหรือไม่ หรือตั้งใจบิดเบือนประเด็น มาบอกว่าผมโกหกประชาชนทั้งๆ ที่ตัวเองกำลังโกหกคำโตอยู่นะ พอดีเมื่อคืนผมเห็นว่ามีห้องคลับเฮาส์ที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องวัคซีนโควิด เลยกดเข้าไปฟังโดยไม่ได้ตระหนักแต่แรกว่ามีคุณอนุทินอยู่ในห้องด้วย และเมื่อผู้ดำเนินรายการเชิญให้ผมขึ้นพูด ผมก็ปฏิเสธและขอฟังคนอื่นพูดคุยแลกเปลี่ยนไปก่อน เนื่องจากผมเองกำลังทานอาหารอยู่ด้วย ผู้ดำเนินรายการจึงถามคุณอนุทินว่าทำไมเราเลือกไลเซนส์แอสตราเซเนกาให้แก่สยามไบโอนะคะ เป็นผู้ผลิต สยามไบโอบริษัทผลิตยานะ และทำไมเราถึงต้องเลือกบริษัทสยามไบโอด้วย เมื่อผมฟังคำตอบของคุณอนุทินแล้ว ผมยืนยันว่าคุณอนุทินไม่ได้พูดความจริงกับประชาชน คือพูดง่ายๆ ว่าเขากินข้าวอยู่ เขาฟังคลับเฮาส์แล้วก็ได้ยินเสียงอนุทินพูดขึ้นมาแล้วธนาธรก็ได้ยินว่า เอ้ย มึงไม่ใช่แล้วล่ะ มึงตอแหลแล้วว่ะ อะไรเงี้ยนะคะ มาดูต่อไปนะ หนึ่ง ประโยคที่ว่าแอสตราเซเนกามีความพร้อมที่จะส่งมอบวัคซีนตามกำหนด หรือที่คุณอนุทินบอกว่าสอดคล้องกับเวลาที่เราต้องการ นั้นมีปัญหาแน่นอน เพราะเมื่อ 26 พฤศจิกายน 63 เอกสารการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ชี้แจงในชั้น กมธ. ยังบอกว่ามีไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนในประเทศไทยจนถึงปี 2566 หรืออีก 3 ปีหลังจากนี้ เราจะฉีดได้ประมาณ 50% ของประชากร หมายความว่าฉีด 50% ได้ภายในปี 2566 หรืออีก 3 ปีหลังจากนี้ เรียกตรงต่อเวลาที่เราต้องการหรือ อีก 3 ปีเลยนะ <laughs> คุณอนุทินยังโพสต์ถามหลังอีกว่าผมโกหกประชาชนโดยใช้แผนไทม์ไลน์เก่า ตอนนี้ปรับปรุงใหม่แล้ว ปัญหาคือรัฐบาลเพิ่งประกาศแผนใหม่ในวันที่ 5 มกราคม ปี 64 หรือเมื่อ 67 วันที่แล้วเอง ให้ฉีดได้เพียง 50% ของประชากรในสิ้นปี 64 แต่ประเด็นใหญ่ก็คือแผนเดิมของรัฐบาลที่บอกว่าแอสตราเซเนกาจะส่งมอบวัคซีนปี 64 ได้ แต่ได้แค่ 16 ล้านโดส และปี 65 อีก 10 ล้านโดส แล้วบอกว่าตรงกับความต้องการเวลาส่งมอบ ซึ่งเพิ่งมาเปลี่ยนส่งมอบทั้ง 26 ล้านโดสภายในปีนี้ได้อย่างไร อันนี้ขนุนจำได้นะที่เขาบอกว่า 26 ล้านโดส และตอนนี้บอกแค่ 16 ล้านโดส แล้วบอกปี 65 อีก 10 ล้านโดส เอ้ย ไม่ใช่แล้ววะ <laughs> นะ สรุปแล้วคุณอนุทินชี้แจงว่า ตอนดีลกับเมื่อปีก่อนแล้วบอกว่าจะมาส่งมอบวัคซีนให้สอดคล้องกับเวลาที่เราต้องการ นี่คือไทม์ไลน์ไหนกันแน่ ไม่แน่ใจว่าคุณอนุทินตั้งใจบิดเบือนประเด็นที่ผมคุยหรือคุณแอบสับสนเองหรือเปล่านะคะ พูดวกไปวนมานะ นั่นแหละคืออนุทินนะคะ พูดวันนี้อย่างนั้น พูดพรุ่งนี้อย่างนั้น มันเป็นการแก้ตัวชัดเจนเลยนะ ทำให้ธนาธรได้ยินแล้วก็ต้องโต้ออกมานะ ซึ่งจนปัจจุบันนี้รัฐบาลไม่สามารถที่จะหาข้อมูลที่มาโต้ธนาธรได้เลย เรื่องผลประโยชน์ที่ได้รับเกี่ยวข้องกับสถาบันจนกระทั่งธนาธรเนี่ยถูกแจ้งข้อหาคดี 112 นะ ใครกันแน่ที่ได้ผลประโยชน์ ใครกันแน่ที่กำลังจะหากินบนหลังความทุกข์ของประชาชนนะ มาดูกันค่ะ ถ้าใช่อย่าได้เก็บมันไว้ค่ะ หนูบอกไว้เลย ประเทศมันไม่เจริญ เพราะมีไอ้พวกนี้อยู่ทั้งชาติแล้วอะ ไม่ได้ ไม่ได้ และทุกคนต้องลุกมาสู้นะคะ โอเค เจอกันค่ะ